ขุนนางห้วย ตอนนี้การประลองยุทธจบลงแล้ว ท่านข้องใจในผลลัพธ์นี้ไหม
ในเรื่องของการประลองยุทธข้าไม่ข้องใจเลย แต่มีอะไรที่น่าสนใจ หยุนฉิงหง ถ้าข้าจำไม่ผิด หยุนเช่อคนนี้เป็นบุตรบุญธรรมของเจ้า เจ้าไปเก็บมาจากไหนก็ไม่รู้ พูดอีกนัยหนึ่ง หยุนเช่อไม่ใช่ทายาทของตระกูลหยุน และไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นตัวแทนของตระกูลหยุนในการเข้าประลองยุทธ
ขุนนางห้วย ท่านหมายความว่ายังไง
หมายความว่ายังไงงั้นหรอ สิ่งที่ข้ากล่าวยังไม่ชัดเจนอีกหรอ เอาละเช่นนั้น ข้าจะพูดอีกครั้ง ผลลัพธ์ในการประลองยุทธนี้เป็นโมฆะ คนของตระกูลหยุน อึ้งจนพูดไม่ออก
ขุนนางห้วย ท่านพยายามบอกปัดซึ่งหน้าเลยเนี่ยนะ ไม่มีข้อผิดพลาด ในเมื่อหยุนเช่อเป็นบุตรบุญธรรม เช่นนั้น หมายความว่าเขาก็เป็นคนของตระกูลหยุนเช่นกัน เช่นนั้นทำไมเขาถึงขาดคุณสมบัติล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าอิงจากคำพูดของท่าน ไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถยอมรับผู้เยี่ยมยุทธที่ไร้พ่ายในฐานะบุตรของพวกเขา แล้วขอให้เขาเข้าร่วมประลองยุทธในนามของตระกูลแทนหรอ ถ้าอย่างนั้น ทำไมต้องข้องเกี่ยวกับตระกูลผู้พิทักษ์และตระกูลขุนนางของแดนอสูรลวงตาด้วยล่ะ แค่หาคนนอกมาสู้แทนก็ได้
เรื่องนี้
ที่ขุนนางห้วยกล่าวก็ไม่ผิด แต่ท่านตัดสินยังไง ว่าข้าไม่ใช่บุตรของตระกูลหยุน
น่าทึ่ง น่าทึ่ง ถ้าเจ้าพูดว่าเจ้ามาจากตระกูลอื่น เจ้าอาจจะหลอกเราได้ แต่สำหรับตระกูลหยุน คำพูดเพียงอย่างเดียวไม่สามารถหลอกลวงเราได้
ประมุขเหรียญกำลังเสวนาถึงหัตถ์ปราณไร้ลักษณ์อยู่หรอ แต่นี่ก็จะทำให้ผุดคำถามอื่นขึ้นมา ท่านรู้ได้ยังไงว่าข้าไม่มีหัตถ์ปราณไร้รัก ฮ่าฮ่า ช่างเป็นคนที่น่าสนใจ ถ้าเจ้ามีหัตถ์ปราณไร้รักจริงๆ ใส่แร่คริสตัลลมปราณสีม่วง5 ล้าน จากตำหนักห้วยจะเพิ่มให้เป็น20 ล้านเลย ไม่มีปัญหา แต่หากกลายเป็นว่าเจ้าไม่มีมัน อย่าตำหนิข้าแล้วกัน ถ้าข้าทำให้เจ้าเป็นศัตรูของข้า 20 ล้านงั้นเหรอ เพราะว่าท่านกระเฮี้ยนกระหือรือมาก เช่นนั้นข้าจะทำให้ท่านสมปรารถนา หัตถ์ปราณไร้ลักษณ์
นั่น
หัตถ์ปราณไร้รัก ไม่ผิดแน่ มันคือหัตถ์ปราณไร้ลักษณ์ เช่นนั้นหยุนเช่อเป็นคนของตระกูลหยุนจริงๆ แต่ทำไมข้าไม่รู้ล่ะ อะไรกัน ขุนนางห้วย ท่านคงไม่ได้พยายามเสแสร้งว่าท่านดูหัตถ์ปราณไร้ลักษณ์ของข้าไม่ออกใช่ไหม นี่มันเป็นไปไม่ได้ หยุนฉิงฮง เกิดบ้าอะไรขึ้น ไอเด็กคนนี้ปรากฏตัวในจักรวรรดิอสูรประมาณ3 เดือนก่อน เขามีสายสัมพันธ์กับตระกูลหยุนได้ยังไง
ในเมื่อเรื่องนี้เป็นปัญหา เช่นนั้นข้าจะไม่ปิดบังอีกต่อไป หยุนเช่อเป็นบุตรของข้ากับหยูรั่ว
ข้าได้ยินไม่ผิดใช่ไหม ข่าวนี้ทำให้ขนลุกเลยนะเนี่ย
น่าทึ่ง อุบายของตระกูลหยุนนี่สุดๆไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า หยุนจิงฮง ไม่คิดว่าท่านยังมีชั้นเชิงที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้
หมายความว่าเราชนะแล้วใช่ไหม
แน่นอน ชนะอย่างมีเกียรติและยุติธรรม
เช่นนั้น เด็กคนนี้ก็เป็นเด็กที่หายตัวไปในทวีปลมปราณฟ้า
เวรเอ้ย ทำไมพวกเขาไม่บอกข้าว่าไอเด็กคนนี้เป็นหลานของข้า ก่อนหน้านั้นไอ้ข้าก็อยากเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเขา
ทุกอย่างเริ่มน่าสนใจ
ขุนนางห้วย ตอนนี้ท่านไม่มีเหตุผลที่จะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ของท่านแล้ว เราชนะอย่างมีเกียรติและยุติธรรม เช่นนั้นอย่าลืมข้อตกลงที่เราตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ ตระกูลทั้ง7จากฝั่งของท่าน ส่งสายแร่คริสตัลลมปราณสีม่วงมาตระกูลละ5 ล้าน ให้กับตระกูลหยุนภายใน1 เดือน ในขณะที่ตระกูลท่านต้องส่งมา20 ล้าน ราชินีอสูรน้อยและวีรบุรุษของโลกนี้เป็นพยาน เช่นนั้น ท่านยังกล้าไม่ยอมรับผลลัพธ์ของการประลองนี้อีกหรอ
พวกเจ้ายังไม่ปกป้องข้าอีกหรอ
ข้าจะไปก่อน
หืม ขุนนางเป่าฉิงอยู่ไหน
นี่
เวรแล้ว
ข้าอยู่นี่
ขุนนางเป่าฉิง
โปรดสั่งการ ท่านราชินีอสูรน้อย
การกลั่นยาเม็ดลมปราณทรราชมีความคืบหน้าหรือไม่
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ